ผมว่าเป็นเรื่องที่ที่เราควรให้ความสำคัญมากกว่านะครับซึ่งท่านทั้งสองเองท่านก็เข้าใจนะครับอยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีชื่อเสียงที่ที่ที่ดีกลับคืนมาได้
อย่างอย่าง
อย่างพรุ่งนี้ท่าน
อย่างตัวละครเนี่ยมันมันมีมากกว่าสองคนนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ยินเลยครับไม่รู้เรื่องครับ
อย่างอย่างตัวละครที่เป็นข่าวเนี่ยอย่างนายพลต่อเต่ามันมีมากกว่าตอเดียวเนี่ยทำไมเจาะจงถึงแค่ตอนนี้แล้วก็แค่สองคนนี้
ผมผมไม่อยากจะไปพูดต่อนะครับเรื่องนี้มันจะเป็นก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมก็อย่างที่บอกครับไม่ไม่อยากให้ปรากฏชื่อพวกนี้เข้ามาไม่อยากให้ให้ให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ทางข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งมาพูดตรงนี้แล้วนะครับให้กระบวนการยุติธรรมไปเดินไปได้ด้วยการไม่ต้องมีการแทรกแซงหรือมีการล็อบบี้กันเกิดขึ้นดีกว่านะครับพวกพวกเราทุกคนจะได้สบายใจว่ากระบวนการทุกอย่างได้เป็นไปตามถูกต้องตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญไว้นะครับทุกคนจะได้เป็นปฏิบัติหน้าที่ตัวเองได้อย่างเต็มที่ นะครับก็ก็เป็นความลำบากใจก็เป็นความไม่สบายใจที่ต้องทำอย่างนี้เกิดขึ้นแต่ผมว่าถึงเวลาแล้วที่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเอาคู่ที่มีความขัดแย้งนะครับ ออกไปจากระบบก่อนนะครับแล้วก็ให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปได้ นะครับไม่ปราศจากการการแทรกแซงนะครับผมพูดไปแล้วสองสามหนแล้วนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจทุกท่านเข้าใจนะครับถึงถึงประเด็นที่ว่าทำไมเราต้องมีวันนี้เกิดขึ้นนะครับ
พรุ่งนี้ท่านนายกจะไปประชุมกตลด้วยน่าจะมีการพูดคุย
ผมมีเรียกประชุมทางท่านเจ้าทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ท่านท่านผู้ช่วยแล้วท่าน ผู้บัญชาการภาคแล้วก็ผู้บัญชาการทั้งหลายครับเพื่อชี้แจงนโยบายนะครับ
จะมีการชี้แจงเรื่องนี้ด้วย
คงไม่ชี้แจงอะไรครับผมเชื่อว่า พวกท่านก็เป็นกระบอกเสียงให้อยู่แล้วว่าจะชี้แจงอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าผมก็พูดตรงไปตรงมาที่สุดนะครับก็อาจจะมีการเกริ่นคร่าวๆนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราอย่าลืมว่าเรามาอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรเรามาอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน นะครับเราไม่อยากให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แถวสองแถวสามเนี่ยต้องมา ต้องมาเข้าข้างหรือว่าต้องมาอะไรให้ให้กระบวนการกฎหมายมาเดินเดินเดินไปข้างหน้าด้วยความโปร่งใสอย่าอย่ามีการแทรกแซงเกิดขึ้นเลยดีกว่า นะครับแล้วจริง